เรื่องเล่าโรงเรียนวัง เรื่องเล่าจากเด็กดี .com นี่เป็นเรื่องที่เราได้ยินมาจากทั้งรุ่นพี่และคุณครูหลายๆท่านที่โรงเรียนของเรา ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นว่า โรงเรียนของเราเคยเป็นวังเก่ามาก่อน ซึ่งเจ้าของที่วังนี้มอบที่ดินให้กระทรวงศึกษาธิการเปิดเป็นโรงเรียน โดยมีข้อแม้ว่าต้องเป็นโรงเรียนของกุลสตรีเท่านั้น มิเช่นนั้นที่ดินจะถูกยึดคืน จนถึงวันนี้โรงเรียนของเราก็มีอายุอานามามากกว่า100 ปีแล้ว แต่ตึกเรียนต่างๆก็ยังมีบางส่วนที่คงความเก่าแก่เอาไว้อยู่ อย่างเช่นอาคารเรียน2หรือที่เด็กๆในโรงเรียนจะเรียกกันว่าตึก2และแน่นอนว่าเรื่องหลอนๆมักจะถูกพบที่ตึกนี้เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งไม่แน่ใจเลยว่าเราควรจะต้องพูดว่าน่ายินดีหรือน่าเสียใจมากกว่ากัน เนื่องจากห้องประจำของเรานั้นก็อยู่ที่ตึก2และยังอยู่ใกล้กับห้องน้ำที่หนึ่งในเพื่อนของเราเคยเจอกับเสียงปริศนาที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดอีกด้วยเรามาเริ่มกันจากเรื่องเล่าที่ห้องน้ำตึก2ห้องนี้เลยดีกว่า เพื่อนของเราสมมุติว่าชื่อ A และ B ได้เข้าห้องน้ำด้วยกัน โดยที่ A เข้าไปในห้องน้ำและ B นั้นได้ยืนรออยู่ข้างนอก ซึ่งระหว่างที่รออยู่นั้น B ก็ได้มีการพูดคุยโต้ตอบกับ A เล็กน้อย ซึ่งทาง B ยืนยันเสียงแข็งว่าได้ยินเสียง A ที่อยู่ในห้องน้ำตอบกลับมาจริงๆ แต่ทาง A ที่ออกมาจากห้องน้ำเอง ก็ยืนยันว่าตนนั้นไม่ได้ยินเสียงของ B เลย และตัวของ A ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยด้วย และยังมีเรื่องที่ถูกเล่าต่อๆกันมาอีกว่า มีนักเรียน2คนที่เข้าห้องน้ำห้องนี้เหมือนกัน โดยที่มีเพื่อนคนหนึ่งรอเพื่อนอีกคนที่เข้าห้องน้ำอยู่ด้านนอก แต่จู่ๆระหว่างที่รอ ประตูห้องน้ำที่เพื่อนเข้าไปก็ถูกเขย่าอย่างแรง แต่เมื่อเคาะถามกลับไป ไม่มีเสียงตอบรับ และเพื่อนที่อยู่ในห้องน้ำ เมื่อเปิดประตูออกมาก็บอกตนว่าไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เขย่าประตู และทำธุระเงียบๆอยู่คนเดียว มาต่อกันที่ห้องน้ำครูในอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ได้ยินมาจากคุณครูที่สอนเรา และคุณครูคนนี้เองก็ค่อนข้างมีเซนส์อยู่พอสมควร คุณครูไม่ได้เล่าอะไรมาก เพียงแค่พูดว่า หากเขาจะไปเข้าห้องตรงนี้ เขาจะไม่มีทางไปเข้าคนเดียวเด็ดขาด โดยที่ได้เสริมขึ้นมาอีกนิดว่า เคยมีครั้งหนึ่งที่ครูในหมวดเดียวกัน ได้ไปเข้าห้องน้ำคนเดียว และได้เห็นบางอย่างสีเขียวแวบผ่านตา ก่อนที่จะตะโกนเรียกคุณครูที่เล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง เสียงดังมากจนได้ยินไปถึงในห้องหมวด และสุดท้ายคุณครูก็ได้ปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่า ห้องน้ำครูห้องนั้นจะเข้ากันก็เข้าเลย เพราะครูไม่เข้า แต่ถ้าเห็นอะไรสีเขียวก็รู้เลยนะ ต่อไปเป็นเรื่องเล่าจากคุณครูคนเดิมแต่เปลี่ยนสถานที่เป็นห้องพระของโรงเรียน ห้องพระห้องนี้เองก็แรงไม่แพ้กัน เนื่องจากมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณครูสอนเด็กนักเรียนอยู่ แล้วเห็นเหมือนมีเงาคนผ่านออกไปนอกห้องพระทางด้านหลัง ซึ่งเป็นที่นั่งพักของพระอาจารย์ เวลาที่ท่านมาสอนที่โรงเรียน ซึ่งเรื่องนี้เองก็มีครั้งสองครั้งที่ตัวเรารู้สึกคล้ายๆกับคุณครูอยู่เหมือนกัน เนื่องจากสมัยมัธยมต้น เราและกลุ่มเพื่อนมักจะนั่งอยู่หลังห้อง จึงมีอยู่ครั้งสองครั้งที่เคยรู้สึก เหมือนมีคนเดินผ่านที่ข้างหลังตรงนั้น ถึงแม้จะไม่เคยเห็นจังๆสักครั้งก็ตาม แต่ตอนที่นึกถึงเรื่องนี้ ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที และยังมีอยู่อีกครั้งหนึ่ง ที่มีนักเรียนเดินเข้ามาทักคุณครูที่มีเซนส์คนนี้ว่า ระหว่างที่ครูสอนมีคนอื่นนอกจากพวกนักเรียนมานั่งฟังครูอยู่ด้วย ต่อมาที่ห้องน้ำในโรงยิม เรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆที่เพื่อนเราเคยเจอตอนมัธยมต้น ในช่วงเย็นที่อยู่ทำโครงงานที่โรงเรียน โดยที่เพื่อนๆ ไปล้างแจกันที่ห้องน้ำนั้น แล้วจู่ๆก็ได้ยินใครก็ไม่รู้พูดอะไรบางอย่างขึ้นมา ทั้งที่ในห้องน้ำนั้นมีแค่เพื่อนสองคนเท่านั้น ขอปิดท้ายด้วยเรื่องสุดท้ายที่เรารู้สึกว่าหลอนที่สุด เป็นเรื่องของห้องอาเซียน และเหตุผลที่ห้องนี้ถูกเรียกว่าห้องอาเซียนนั้น เป็นเพราะว่าของที่ใช้ศึกษาวัฒนธรรมอาเซียนต่างๆ มักจะถูกเก็บไว้ที่ห้องนี้ รวมไปถึงตุ๊กตาที่ใส่ชุดประจำชาติต่างๆ ที่เรามักจะเห็นในโรงเรียนประถมอีกด้วย เรื่องของห้องนี้ไม่ได้อะไรมาก เพียงแค่คุณครูคนหนึ่งที่กำลังสอนอยู่ในห้องนี้ ได้เห็นหนึ่งในตุ๊กตาที่ถูกวางโชว์ไว้หลังห้อง ขยับผ่านหางตาก็เท่านั้นเอง ต่อไปเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนเราเคยได้เจอ เมื่อช่วงก่อนที่ประเทศเราจะเจอกับปัญหาโควิด-19 ในห้องประจำปัจจุบันของเราเอง ขอเกริ่นก่อนว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนที่กลับบ้านค่อนข้างเย็นอยู่แล้ว และที่ห้องประจำของเรานั้นจะมีประตูอยู่สองชั้น คือประตูกระจกกับประตูเหล็ก ในเย็นวันนั้นเอง เพื่อนคนนี้กำลังจะกลับบ้าน เขาเดินออกมาข้างนอกห้องหลังจากที่ปิดไฟและเช็คความเรียบร้อยของห้องเสร็จ เพื่อที่จะปิดประตูเหล็กให้เรียบร้อย ก่อนจะลงจากตึก และขณะที่กำลังจะปิดประตูนั้น ก็เห็นเหมือนเงาสะท้อนรูปร่างคนยืนอยู่หลังห้องบริเวณที่วางถังขยะ ทั้งๆที่ในห้องนั้นไม่มีคน และไฟทุกดวงถูกปิดหมดแล้ว เงานั้นไม่น่าจะเป็นเงาของเพื่อนได้เลย ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ของคนรอบข้างของเราที่ได้พบเจอมา ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ